เรามาเล็มบักพริกไปขายเนาะจ้าพี่น้อง พริกที่ลูกค้าต้องการเนาะจ้า พริกกะเหรี่ยงเนาะจ้า เล็มหมายถึงว่าเก็บเอาอันที่เหลือบ่หลายแล้วเนาะจ้า มันบ่ดกเนาะจ้า เก็บพริกสวน อันนี้งามจ้าพี่น้อง เก็บไปขายก่อนจ้า ใบกะเพราเนาะจ้า ต้นนี้ดกสุดๆ จ้าพี่น้อง พริกกะเหรี่ยงเนาะจ้า น้ำอ้อยกาไว้ เก็บไปขายที่สวนกัน ขายที่ร้านผักจ้าพี่น้อง โอ้ย <laughs> เว้าทุกรอบก็ผิดทุกรอบนะจ้า ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง นี่ เล็มเอาจ้า มันสิเบิดแล้วเนาะจ้า สดชื่นเนาะจ้า หลายอยู่เด้จ้า เก็บต่อไป สิเบิดแล้วเนาะจ้า บ่ค่อยดกปานใดดอกจ้า เล็มเอา น่าสิได้ประมาณ 30 บาทจ้าพี่น้อง อ้อยเฮ็ดขายกล่องละ 10 บาท เอาไปขายกันเนาะจ้า วางขายร้านผักเนาะจ้า น้ำอ้อยผักสดผักบ้านเนาะจ้า หน่อไม้ หน่อไม้บ่ทันได้เกิดเนาะจ้า ฝนขาดช่วงจ้าพี่น้อง ลูกค้ามาถามทุกมื้อเนาะจ้า